สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมิวนะคะมาเช้ามากนะเหตุผลก็คือให้ดูเองนะคะก็ไม่ทราบว่าใครจะมีโอกาสได้ดูนะคะสดหรือไม่ได้ดูนะก็ไปดูย้อนหลังเอานะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เช้ามากๆที่เมืองไทยนะคะ ก็ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะเหตุผลก็อยากจะให้เห็นเลยวันนี้ท้องฟ้าเปิดมากแล้วก็เป็นการไลฟ์นอกสถานที่นะคะพระอาทิตย์ข้างหลังสวยงามมากเป็นรัศมีจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ก่อนจะไลฟ์เนี่ยเห็นสีรุ้งนะคะขององค์ท่านนะแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนนะคะเป็นสีทองเนี่ยรถ พยาบาลมา <laughs> เดี๋ยวรอเข้าไปก่อนนะมิวไม่อยากพูดแข่งกันนะคะ สวัสดีนะคะก็ เรื่องที่จะพูดนะคะเรื่องน่าสนใจเลยก็คือการ ปรับตัวนะเข้าสู่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยยังติดอยู่กับเรื่องความคิดนะการยึดมั่นถือมั่นไม่มีตัวอย่างนะคะก็คือ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนแอดเฟซมาแอดเพื่อนมาเยอะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็รับส่วนใหญ่นะไม่ปฏิเสธนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรส่ง พระอาทิตย์ท้องฟ้าแลกเปลี่ยนนะประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยน ธรรมชาติซึ่งกันและกันแต่ว่ามีหลายๆคนที่แบบว่า แอดมาแบบไม่ตั้งใจอ่ะนึกไว้เหมือนกับเห็นผ่านๆแล้วก็บางคนก็มาขายของก็มีนะคะหรือบางคนเนี่ยมิวถามว่าเคยดูไลฟ์หรือเปล่านะเขาบอกไม่เคยดูเลยนะคะหลายหลายคนพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีตัวอย่างนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเดี๋ยวขอเปิดก่อน จริงๆน้องๆมาด้วยแต่ว่าอยู่ในรถไม่ได้เอามาเมื่อกี้เอามาวิ่งตอนนี้มันเป็นสนามหญ้าแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูท้องฟ้าบรรยากาศโดยรอบนิดนึงเห็นไหมวันนี้เมฆสวยมากๆนะคะดูให้ดีนะ ฟ้าเปิดมากนะคะเนี่ย สวยงามมากนะส่วนใหญ่คนเขาไปไลฟ์สดเขาจะไปไลฟ์กัน เรื่องอะไรบ้างเรื่องร้านอาหารถูกไหมเรื่องกินนะเรื่องช้อปปิ้งเรื่องอะไรนะไม่มีใครมาไลฟ์สดเรื่องธรรมชาตินะเพราะอะไรเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะเขามองว่าเป็นเรื่องที่มันไกลตัวเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระแต่จะบอกว่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ไร้สาระแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วถ้ามันไม่ดีทำไมคุณถึงแสวงหาทำไมวันหยุดคุณต้องอยากไปพักผ่อนนะทะเลภูเขาน้ำตกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธรรมชาติเพราะร่างกายคุณน่ะจิตใจคุณจิตใต้สำนึกคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเรียกร้องธรรมชาติตลอดเวลาแค่อะไรคุณไม่สังเกตคุณก็เลยไม่เห็นนะถึงหน้ามิวจะดำไม่เป็นไรนะคะเอา แสงคุณพ่อว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจนะว่าตัวเองเป็นยังไงอยากให้เห็นความงดงามของพระอาทิตย์และธรรมชาตินะคะ จะอ่านตัวอย่างให้ฟังมีคนแอดมาใหม่นะชื่อกาเซอร์นะอ่านถูกก็ไม่รู้นะประมาณนี้นะคะเขาบอกว่า ตั้งใจฟังให้ดีนะที่จะมาไลฟ์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าคนน่ะ ติดกันเยอะมากนะเขาบอกว่าสวัสดีครับคนอยู่ต่อหนักฟังให้ดีนะถ้าอยู่ต่อขอศึกษาธรรมชาติไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอเป็นตัวแก่นโบราณยาเป็นธาตุและพืชถ้าเกิดปรับสมดุลวิชาตอนนี้คงหมดประโยชน์พืชจะปรับตัวเนี่ยคุณฟังแล้วคุณเข้าใจไหม นะตั้งใจฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะเขาบอกว่าคนอยู่ต่อหนักนะคะถ้าอยู่ต่อขอศึกษาธรรมชาติไว้ด้วยขอเป็นตัวแก่นนะโบราณยาเป็นธาตุและพืชถ้าเกิดปรับสมดุลวิชาตอนนี้คง หมดประโยชน์พืชจะปรับตัวเขียนอย่างเงี้ยคุณเข้าใจแค่ไหนนะเดี๋ยวยังไม่จบนะมูเลยถามว่าเคยฟังไลฟ์สดหรือย้อนหลังมิวหรือเปล่านะคะเขาบอกไม่เคยครับเห็นผ่านกลุ่มเตือนไปเฉยๆไม่เคยดูนะ เรื่องต่อไปยังไม่จบนะเขาบอกว่าการช่วยคนนะคะในความคิดของผมทั้งดีและไม่ดีถ้าช่วยมากไปแล้วสุดท้ายเขาไปไม่รอดจำนวนมากผู้คนบางคนอาจ อภัยตนได้ยากคุณที่เป็นผู้กระจายข่าวควรกระทำโดยระวังปิดจุดเสี่ยงเสียจะได้เป็น คุณ ฝ่ายเดียวแบบเนี้ยคุณอ่านแล้วคุณเข้าใจไหม จะบอกเลยนะว่าเนี่ยคือตัวอย่างอะไรรู้ไหมการใช้ความคิดคือหนึ่งเนี่ยไม่ได้ดูไลฟ์ไม่รู้แล้วเขาไปถึงไหนกันแล้วเขาไม่ได้แบ่งอะไรทั้งนั้นแล้วคือธรรมชาติมันเป็นส่วนหนึ่งของเราอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติอยู่ในตัวหรือคุณจะบอกว่าคุณไม่มีธาตุดินน้ำลมไฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะรู้อะไรใครจะเข้าใจอะไรสิ่งสำคัญคือคุณเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือยังนะเรื่องที่มาบอกเนี่ยมันสำคัญที่สุดแล้วมันไม่มีเรื่องใดจะจริงแท้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าให้ดูไลฟ์ก็ไม่ดูไม่สนใจแล้วก็เอาความคิดของตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นน่ะ จะยกตัวอย่างว่าการที่มาไลฟ์สดทุกครั้งนะใช้พลังงานเยอะนะคะหนึ่งคือต้องอยู่ในพื้นฐานความจริงอะข้อที่สองเนี่ยต้องเชื่อมกับธรรมชาติหรือเชื่อมพลังงานของสิ่งต่างๆนะใครที่อยากจะมาสื่อครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ต้องรับได้นะคะแล้วที่สำคัญรับคำสอนของพระองค์ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า อะไรหลายๆอย่างเนี่ยหนึ่งคือคุณยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยคุณไม่เคยได้ฟังสักครั้งเลยว่าพูดเรื่องอะไรกันอยู่พูดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันหมดแล้วให้เคารพธรรมชาติแล้วมาบอกว่าปลูกพืชปลูกผักให้ระมัดระวังคือมันคนละเรื่องเลยอะแล้วจะบอกว่าคลื่นแบบนี้มันปวดหัวมากจะยกตัวอย่างทำไมเพราะว่าก่อนอันนี้ได้พูดไปแล้วว่าศิวิไลจะคัดคนออกไม่ใช่มิวนะธรรมชาติเป็นผู้คัดจะ เลือกนะคะผู้ที่อยู่ในค่าสัจธรรมเข้าสู่ยุคศิวิไลแท้จริงรับคำสอนขององค์สมเด็จพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรในปี 2021 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น 1 ธรรมชาติคัด 2 เนี่ยมุกยังไม่ได้ทำเลยนะผู้ที่แอด Facebook มาคุณน่ะได้รับโอกาสอยู่ตลอดเวลา 8 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะเพราะพรุ่งนี้จะทยอยลบฟังให้ดีนะลบหรือ unfriend เพื่อนที่ 1 ไม่เคยคุยเรื่องนะศิวิไล2ไม่เคยดูไลฟ์3ไม่เคยแชร์นะคะ4ไม่เคยโพสต์ข้อความที่มันสร้างสรรค์น่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาดูแล้วก็ปล่อยผ่านอะไรก็แล้วแต่จะ unfriend แล้วก็ที่สำคัญนะและนอกจากนั้นอีกใครที่อยู่ในค่าเท็จนะคะพูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์มีสาระก็แล้วแต่จะบล็อกด้วยก่อนหน้านี้พูดนะที่บอกว่าจะทำยังไม่เคยทำเลยให้โอกาสอยู่ตลอดเวลาธรรมชาติให้โอกาสคุณยังไงมิวให้โอกาสคุณแบบนั้นพระพุทธเจ้าให้โอกาสมนุษย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสมนุษย์ยังไงมิวก็ให้โอกาสคุณเช่นเดียวกันแต่คุณละให้โอกาสตัวเองบ้างหรือยังไม่ใช่หนึ่งเอาไปจับผิดคนอื่นนะสองหรือไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่สนใจแต่เรื่องของตัวเองเรื่องของตัวเองบอกเลยนะมันไปไม่รอดแล้วนะอย่างพูดเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าช่วยคนก็ดีช่วยไม่ดีมันคือระบบเก่าที่บอกอะถ้าเสียสละมันมีแต่เสียแต่ระบบใหม่ที่พระเจ้าสอนนะให้สละออกเพราะฉะนั้นบางทีคนคิดว่าแบบเอาตัวรอดหรืออะไรอะมันถึงพังไงถูกไหมใครก็อยากจะเอาตัวรอดใครก็อยากจะเด่นจะดีจะเอาแต่ตัวเองทั้งนั้นสุดท้ายมันไปไม่รอดนะคะมันคือทวิสภาวะมันคือระบบเนรคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบศรีวิไลไม่ใช่ไปด้วยกันทั้งหมดไม่ได้แบ่งว่าคุณฉันเธอหรือใครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญตั้งใจฟังให้ดีการที่จะเข้าถึงธรรมชาติไม่ใช่การถ่ายรูปไม่ใช่สิ่งที่คุณไปเรียนรู้อุ้ยฉันออกไปคุยกับท้องฟ้าพระอาทิตย์จบและคุยด้วย เขาเรียกอะไรพูดไปอย่างนั้นน่ะพูดแบบให้มันจบๆไปอ่ะกับพูดด้วยความรู้สึกแสดงความรู้สึกความจริงใจอ่ะเข้าใจคำว่าจริงใจไหมจริงใจแปลว่าอะไรความรู้สึกตรงนะกับการกระทำที่อยู่ข้างในใจเพราะฉะนั้นพวกสิ่งพวกนี้มันสอนไม่ได้นะคะคุณต้องทำขึ้นมาเองนึกออกไหม เนี่ยคือไลฟ์ที่สำคัญมากๆนะเรื่องแรกจะพูดคือธรรมชาติมีอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องแสวงหาคุณหลับตาเนี่ยโหดูข้างบนเนี่ยเห็นไหมท้องฟ้าสวยมากจินตนาการนะเอาท้องฟ้ามาไว้ในใจเชื่อมคุณก็รับ อะไรเนี่ยโอโซนเห่านะรับ พลังงานหรือเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคุณไปแบ่งเองคุณไปแยกชั้นเธอคนนั้นคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันจึง ไม่สมดุลเพราะเกิดการแบ่งใครเราเป็นคนแบ่งตัวคุณถูกไหมสิ่งที่สำคัญบอกแล้วมันไม่อยู่ที่ใครมันอยู่ที่การกระทำนะคะแล้วไม่ต้องไปคิดไกลว่าทำยังไงจะเป็นหนึ่งเดียวทำไงนั่นมันคือความคิดใช้ใจจบพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรให้มันยุ่งยากนะคนที่ใช้ความคิดเยอะมันปวดหัวแล้วที่สำคัญเอาพลังงานลบเอาพลังงานความคิดมาใส่คนอื่นด้วยนะคะเนี่ยคือจุดสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยศิวิไลไปไม่รอแล้วคนที่อยู่ในค่าเท็จโดนนะโดนอะไรโดนบล็อกนะคะอ้าวมีน้องหมาเดินมาฮัลโหล นี่ น้องหมาใครก็ไม่รู้นะเห็นไหม ค่าจริงเลย ฮัลโหลโอโซนเห่าอยู่นี่เห็นไหมของใครก็ไม่รู้นะ Hi <laughs> เนี่ยไม่ได้รู้จักกันเห็นไหมแต่ก็เชื่อมกันได้นี่คือค่าจริงสดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันงดงามอยู่แล้วธรรมชาติงดงามอย่างไรใจคุณก็งดงามอย่างนั้นเนี่ยคุณดู ท้องฟ้า ดูความงดงาม Hi Hello <laughs> I have a dog too in the car. Yeah. Hello นี่มาอีกตัวหนึ่งละตัวใหญ่มากนี่สองตัวเห็นไหม ให้ดูนะ เนี่ยเขาเดินตามเจ้าของมาแล้วนะ นี่คือไลฟ์สดนะคะการที่คุณอยู่กับธรรมชาติความรู้สึกมัน ไม่รู้จะบอกไม่รู้จะบรรยายได้ยังไงอ่ะคือความรู้สึกนะไม่ใช่การที่คิดว่ามาแล้วจบมาแล้วพักผ่อนที่บอกอ่ะทำให้มันจบไปมาเที่ยว 3-4 วันแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงคุณไม่ได้มาอยู่สถานที่อย่างเงี้ยคุณก็เชื่อมได้คุณจะอยู่ในออฟฟิศในห้องนอนในอาคารสำนักงานอะไรก็แล้วแต่หลับตาจินตนาการสิบอกแล้วให้ใช้จินตนาการเมื่อใช้จินตนาการก็เชื่อมได้หมดถูกไหมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่มีอะไรยากเย็นเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นการยากเย็นเนี่ยมันอยู่ที่การคิดของคุณนะคิดว่าสิ่งนั้นจริงสิ่งนั้นไม่จริงสิ่งนั้นใช่สิ่งนั้นไกลอุ้ยท้องฟ้าทำไมกว้างใหญ่ไกลเหลือเกินฉันเอื้อมไม่ถึงอะไรพวกเนี้ยจะไปเอื้อมทำไมอ่ะ นึกออกไหมเหมือนที่บอกอยากจะคว้าไขว่คว้าดาวจะไปคว้าทำไมถูกไหมความเป็นจริงอ่ะมันไม่ต้องคว้าเพราะอะไรใจ กับดาวใจกับท้องฟ้าใจกับพระอาทิตย์ก็เชื่อมกันอยู่แล้วมันคือค่าจริงทั้งหมดนะธรรมชาติคือสัจธรรมและทำอย่างไรจึงจะเชื่อมธรรมชาติได้ก็ต้องมีสัจธรรมถูกไหมสัจธรรมเป็นตัวตั้งต้นพระพุทธองค์ถึงเน้นย้ำสัจธรรมเป็นข้อแรกหรือพื้นฐานของมนุษย์เป็นการเริ่มค่าตั้งต้นให้อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงนะคะแล้วก็ให้ฝึกใช้ใจนะสละรวมถึงใช้ ความจริงอะความรู้สึกจริงๆนะความรักเชื่อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรัตนปัญญาเมื่อวานทำงานผีเสื้อมาหาในห้องปิดไม่ยอมบินไปไหนคอเคลียร์อยู่ข้างตัวตลอดมีความรู้สึกอบอุ่นเห็นไหมคือตอนนี้สัตว์ก็มาหาจะเป็นผีเสื้อเป็นแมลงปอนะคะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณมงกฎบอกขอบคุณยอมรับสละและ ความดันลดลงไปหาหมอเมื่อวานหมอบอกเห็นไหมสุขภาพดีขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะที่บอกมันไม่ต้องแสวงหาไกลมันอยู่ที่ตัวเรานะจะมาสั้นๆง่ายๆวันนี้ตื่นเช้ามานะคะก็จะสรุป ไลฟ์นี้ให้ฟังว่า 1คุณต้องเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่มิติที่5นะคะหรือศิวิไลที่กำลังจะมาในปี 2020 แล้วจะทำอย่างไรล่ะพื้นฐานคือสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาตินะคะแล้วก็รู้คุณรู้ค่ารู้อิสระนะแล้วสุดท้ายทำยังไงก็สละออกสละสิ่งที่คุณสละได้สละความคิดสละความเชื่ออะไรก็สละไปเลยเพราะเราไม่ยึดอะไรทั้งนั้นสละเราจึงข้ามผ่านไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะเมื่อคุณสละได้คุณจะพบสิ่งที่มันล้ำค่าที่คุณไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณยึดติดนึกภาพออกไหมคุณก็จะเจอแต่เรื่องเดิมๆความทุกข์เดิมๆเรื่องเก่าๆนะคะเพราะอะไรการยึดมั่นถือมั่นนะมันไม่ปล่อยอ่ะคำว่าปล่อยวางจริงไม่ยากนะอยู่ที่อะไรอยู่ที่การ ทำนะตัวเองต้องเป็นคนปล่อยเองหรือคุณมีปัญหาคุณจะบอกว่า คุณพ่อช่วยปล่อยหน่อยแฟนมาปล่อยให้หน่อยมันไม่ได้ถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองนะคะมาให้ดูมุมนี้เห็นไหมสวยทุกมุมนะวันนี้จะบอกเลยว่าแบบ เนี่ยพระอาทิตย์ก็สวยแล้วท้องฟ้าเมฆเป็นแบบชั้นๆชั้นๆแบบ เนี่ยเห็นไหม ดู <laughs> โฟนบอกว่าโรเทตไม่ทันแล้วเมื่อกี้เด้งไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะได้ขึ้นรถไฟนะคะเข้าสู่ขบวนศรีวิไลในปี 2021 เนี่ยธรรมชาติเป็นผู้ตัดสินนะแล้วก็มิวมีหน้าที่เชื่อมนะคะเชื่อมโยงคำสอนแล้วก็ เรียกว่าอะไรถ่ายทอดให้คุณฟังให้เข้าใจที่สุดให้ เข้าใจง่ายที่สุดอะให้อยู่ในความเป็นจริงที่สุดเพราะว่าสิ่งใดที่มันปฏิบัติในค่าจริงได้นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นธรรมะแท้ธรรมะคือธรรมชาติอยู่แล้วไม่ได้ยากไม่ใช่ว่าต้องไปทำอะไรมันวุ่นวายนะแล้วก็บอกไว้เลยว่ามันเวลาเหลือน้อยมากแล้ววันนี้วันที่8นะคะเหลือประมาณ20กว่าวันแล้วก็ใครที่มาดูไลฟ์เนี่ยแอบซ่อนๆอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยคอมเมนต์ไม่เคยแชร์ไม่เคยโพสต์พระอาทิตย์เลยอะไรเนี่ยพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่ม unfriend นะคะแล้วใครที่แบบโพสต์ข้อความลบหรือพลังงานลบค่าเท็จจะโดนบล็อกด้วยนะนี่คือโอกาสของคุณนะให้โอกาสแล้วนะว่าฉันเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นให้ดีเราจะเริ่มใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณทำมันเกิดกับตัวคุณเองคุณมีความสุข ก็สุขที่ตัวคุณคุณอิสระก็อิสระที่ตัวคุณสุดท้ายเมื่อคุณได้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอะไรพลังงานเป็น butterfly effect ไปสู่สิ่งอื่นไปสู่ธรรมชาติไปสู่โลกมาไปสู่ผู้คนอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ตัวคุณเองนะคะมันหมดยุคเก่าแล้วที่อยู่ในระบบตัวใครตัวมันเห็นแก่ตัวฉันได้เธอได้เธอรอดฉันไม่รอดอะไรเนี่ยมันเป็นระบบความเชื่อที่มันผุพังระบบเนรคุณที่ไปไม่รอดแล้วระบบความทุกข์ที่ไม่มีทางออกระบบที่เดินอยู่ในเลข12เวียนวนอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มี การพัฒนาไม่มีชีวิตที่มันก้าวกระโดดไม่สามารถพัฒนาศักยภาพอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดยุคนั้นแล้วเพราะยุคใหม่กำลังจะมายุคที่เป็นยุค อนาคตนะยุคที่เป็นคำสอนแท้จริงแท้แน่นอนไม่มีอะไรจริงแท้กว่าธรรมชาติหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกแล้วเพราะอะไรสังเกตดูสิปฏิบัติก็ง่ายไม่ได้ให้ยึดไม่เคยให้ยึดอะไรสักอย่างไม่มีการ ใช้วัตถุมานำไม่เคยให้สร้างวัตถุฟังให้ดีนะแล้วก็ไม่เคยให้ทำอะไรมันยุ่งยากไม่ต้องไปทำพิธีการแล้วก็ไม่เคย ยกยอนะคะที่ผ่านมามันไปไม่รอดเพราะอะไรคนจะไปอวยใช้คำนี้นะเพราะว่าคนที่ได้รับสารมาก็ยึดติดในสารนั้นในความเป็นผู้รู้ในการที่ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะพอยึดกันไปจากที่ได้ก็อะไรหลงกันไปหมดหลงทางเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันยึดไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วจะยึดกันทำไมสุดท้ายก็ต้องแยกจากกันสุดท้ายก็เป็นธาตุคืนกลับสู่ธรรมชาติถูกไหมเอามาดูมุมนี้นะท่านจะไปแล้วนะ <laughs> นี่ เห็นหรือเปล่า อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยสวยงามมากนะ คุณสัตบงกฎบอกสวัสดีชาวศรีวิไล คุณบงกฎบอกมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณยามาจินตนาการอิสระใจเชื่อมฟ้าคุณวิชาดาผีเสื้อมาอยู่ห้องวันที่3แล้วไม่ยอมไปไหนเกาะอยู่ที่เดิมคุณ กัญญลักษณ์ที่อาริโซนาก็สวยวันนี้เห็นไหมวันนี้ท้องฟ้าสวยมากนะไม่ไลฟ์ไม่ได้อย่างนี้กว่าแล้วก็ไม่อยากช้ากว่านี้เพราะถ้าพระอาทิตย์ตกดินจะไม่เห็นสีท่านแบบนี้นะคะ คุณควิทมีความสุขทุกเช้าที่ได้ตื่นมาพบธรรมชาติรอบตัวและสบายใจเมื่อสละได้จริงๆไม่ยากเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อทำจะรู้เองว่าสิ่งไหนจริงไม่จริงและอันไหนยากอันไหนง่ายอันไหนคือคำสอนแท้อะไรที่เราทำด้วยใจแล้วมันหลุดด้วยใจนั่นแหละคือสิ่งที่คุณตามหามานานแล้วไม่ใช่ ตามหาจากคนบอกมาไม่ใช่ตามหาจากความเชื่อไม่ได้ตามหาจากเขาเรียกอะไรความสุขฉาบฉวยอ่ะอันนี้คือความสุขที่อยู่กับคุณไปตลอด94นะคือความสุขที่อยู่ในใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์นี้ถือว่ามาเตือนแล้วกันนะโอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ ปล่อยเวลาไปวันๆสำหรับเพื่อนๆที่นิ่งเฉยนะดูก็ดีรับพลังงานบวกจบไม่คิดจะพัฒนาใช้คำนี้นะ1 2คือไม่ฟังไลฟ์ด้วยซ้ำหลายๆครั้งมีเยอะมากแล้วก็มาพูดเขาเรียกว่าอะไรอะวิพากษ์วิจารณ์ใช้คำนี้นะแล้วก็เอาพลังงานนะคะที่เป็นความคิดเป็นพลังงานลบอะมาใส่ที่เป็นค่าเท็จอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมิวเลือกได้แล้วนะตอนนี้เข้าศิวิไลแล้วเพราะอะไรที่มันไม่จริงไม่ใช่จะคัดออกนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็หวังเพื่อนๆจะได้รับสาระประโยชน์แล้วก็ธรรมชาตินะเนี่ยแค่อยู่ก็แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมีความสุขแล้ววันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะตอนแรกใส่เสื้อหนาวถอดไปแล้วนะอากาศดีมากตอนนี้น่าจะประมาณ70กว่าคือกำลังสบายเลยอ่ะไม่หนาวนะ ให้ดูโดยรอบเนี่ยเขาที่นี่เขาก็มาเล่นเบสบอลกันเห็นไหม อากาศดีเห็นไหมมาตีเบสบอลกันนะ คนก็ออกมาใช้ชีวิตนะคะตามปกติ นี่ นะขอบพระคุณทุกคนที่ ติดตามขอบพระคุณทุกคนที่แชร์แล้วก็ร่วมกันถ่ายภาพท้องฟ้าพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกนะคำว่าจริงใจคือแสดงค่าจริงของใจคุณออกมาอะไรก็แล้วแต่การรู้สึก ซาบซึ้งในธรรมชาติการรู้สึกขอบคุณนะคะขอบคุณคำสอนขอบคุณ ธรรมชาติหรือว่าขอบคุณมิวอะไรก็แล้วแต่มิวรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความจริงใจสำคัญที่สุดในยุคศรีวิไลนะจะทำให้คุณข้ามผ่านค่าเท็จแล้วสิ่งที่คุณแสดงค่าจริงออกไปเนี่ยธรรมชาติรับรู้ได้นะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาโดยไม่ต้องร้องขอหรือที่เรียกว่าฟ้าประทานฟ้าประทานจากความรู้สึกฟ้าประทานจากค่าจริงฟ้าประทานจากสิ่งที่คุณเชื่อมกับท่านได้ไม่ใช่ฟ้าประทานจากความคิดหรือฟ้าประทานเอาเงินไปซื้อหรือวัตถุนะฟ้าประทานจากค่าใจนะคะลาไปก่อนนะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในเช้าวันใหม่เริ่มต้นเช้าของคุณที่ ดีและสดใสด้วยตัวคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นผู้ทำพลังงานคุณสร้างขึ้นเองนะโลกของคุณคุณก็สร้างเองใหม่ได้ด้วยอะไรด้วยค่าจริง94นะ คุณ พรศิรินบอกคุณมิ้วล่องหนนะคะ คุณอัศดาบอก don't think just feel ถึงบอกว่ายุคใหม่มัน ใช้ความคิดน้อยมากนะใช้ความรู้สึกนำใช้ความคิดเนี่ยเวลาคลื่นมากระทบมันปวดหัวมากเนี่ยเมื่อกี้คุณไปย้อนดูต้นไลฟ์นะแล้วคุณไปฟังสัก 2-3 รอบแล้วเข้าใจไหมสิ่งที่มิวพูดที่เขามาถามที่เขามาพูดเรื่องพืชผักอะไรของเขาอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูถ้าเป็นคุณน่ะแค่คุณ ฟังคำถามอ่ะคุณก็ปวดหัวแล้ว ถูกไหมเพราะอะไรมันเป็นคลื่นนะคลื่นที่ใช้ความคิดทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ยังมีหลายๆคนมาถามเรื่องเลข33อะไรพวกเนี้ยมันไม่สำคัญแล้วอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรู้หรอกสิ่งที่คุณควรจะรู้ควรจะทำคืออะไรรู้คุณรู้ค่ารู้อิสระนะแล้วก็ทำสัจธรรมคุณธรรมชาตินั่นคือพื้นฐานสำคัญที่สุดมันมีเวลาเหลือน้อยแล้วยังจะมาถามเลข1331อยู่ในค่าจริงคุณรู้เองใช้คำนี้นะเมื่อไหร่ที่อยู่ในค่าจริงคุณจะรู้เองอย่างเงี้ยเวลาพูดอะไรถ้าคุณอยู่ในค่าจริงคุณฟังคุณจะเข้าใจนี่ยังพูดง่ายๆนะเมื่อไหร่คำสอนองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรมาถ้าคุณอยู่ในค่าเท็จบอกเลยนะว่าฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจหรอกแล้วก็ไม่เก็ตนะไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละเพราะมันอยู่ในค่าเท็จไม่มีทางที่จะเข้าใจค่าจริงนะเตือนไปแล้วนะลาไปก่อนนะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเลข94นะกับไลฟ์สดพิเศษการเชื่อมกับธรรมชาตินะคะทำอย่างไรก็ใช้ใจสรุปให้เลยนะบ๊ายบายพบกันใหม่นะคะแล้วก็ขอทุกคนมีความสุขนะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการปฏิบัตินะคะตัวเองที่อยู่ในค่าจริงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะผลักดันคุณนะให้เดินทางเป็นเส้นตรง คุณยามาบอกขอบคุณทุกสรรพสิ่งรักคุณมิวขอบพระคุณค่ะคุณ รัตใจขอบคุณ คุณวรภพทางรอด 2021 ถ้าจะทำคุณธรรมธรรมชาตินะคะ คุณชวิวันใช่ค่ะเป็นผู้สอนธรรมยึดธรรม ติดความรู้ที่รู้พอเราเห็นต่างว่าเราตำหนิเราตัดออกจาก เป็นศิษย์เลยอ๋อตัดเราออกจะเป็นศิษย์เห็นไหมถึงบอกว่าส่วนใหญ่คนเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นพระอะไรก็แล้วแต่จะแนะนำยากนะปีที่บอกมีพระมาสอนมิวเยอะนะว่าบอกว่าเคยดูไลฟ์สดไหมไม่ดูนะคะแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านแล้วปวดหัวมากเลยเป็นศัพท์บาลีสันสกฤตไม่เข้าใจหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติง่ายสุดแล้วคำสอนพระเจ้าง่ายอะไรยากๆไม่เอานะผู้ต้องการสิ่งที่ง่ายและเรียนรู้ทำได้ไวนะก้าวกระโดดอย่าง อะไรอะเร่งเร็วแรงนะอะไรที่มันช้าๆใช้ความคิดหรือที่เป็นเรื่องยากไม่เอาศิวิไลอะไรคือง่ายสะดวกและเร็วนะใช้คำนี้ไม่ใช่อะไรที่มันยากๆเรียนซ้ำไปซ้ำมาอะไรพวกนี้ที่เป็นค่าเท็จทั้งหลายแหละข้ามผ่านแล้วจะเข้าใจนะถ้าคุณแค่ฟังไลฟ์สักครั้งคุณจะรู้ว่าพูดเรื่องอะไรบ้างนะที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตคุณนะคุณอาจจะไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะว่าธรรมชาติง่ายที่สุดหรือคุณจะบอกว่าไม่จริงอะไรที่มันยากความคิดมนุษย์ถูกไหมไม่ใช่ธรรมชาตินะ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีค่ะลากับธรรมชาตินะ